เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เอาออกก่อนลูก กะมาครับมาพบพอเจอหน้าเจอตากันอีก กับ ตัวเลขทางช่องเฮาคือเก่าแล้วครับผม นี่ นอนมันเนาะเขานอนอยู่ใกล้ๆครับมันก็เลยมอง กล้อง มองเบิ่งว่าเขาจะมาไก่กล้องบ่ครับ ฟักทองหน้าบูดจังลูกอืม มา มาเจอกันก่อนครับก่อนที่ มื้ออื่น ก็จะเป็นวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ก็จะมีหวยลาวนำเด้อครับเฮาก็คำนวณ บวกหวยลาวไปเลยเด้อครับผม ถ้าผู้ใดยังมักตัวเลขทางช่องเฮาก็จัดไปครับจัดไป แนวทางนะครับแนวทางทั้งนั้น แนวทางถ้าผู้ใดมักในตัวเลขทั้งช่องก็ให้กำลังใจ กดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจนะเด้อครับผมเนาะ พูดผู้ลางคนก็มองมากก็เลยยิ้มครับ ไม่ไปนอนที่เดิมอ่ะลูกมีเงินเขาขึ้นไปนอนข้างเทิงครับ เพิ่งจะได้มีเวลาคือเก่าแหละครับมือนี้ฝนก็ตกลิ้นไปบ่อยๆก็จังเหมือนโตมันห่อนห่อนเอาไปโดนกล้องลูก ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับฝนตกอากาศเปลี่ยน เป็นจังไดบ้างครับกับตัวเลขของเฮามื้อนี้ถ้าผู้ใดตามก็ ก็เฮงๆเนาะมื้อนี้ยังเฮงอยู่ยังเข้าอยู่เด้อครับ เข้าหมดเลยนะครับสามน้อยเลยนะครับผม เฮาก็ได้คำนวณไว้มื้อวานนี้เฮาให้เด่นเป็นเจ็ด ให้เด่นเจ็ดกับสองเด้อครับมื้อวานนี้ มาเบิ่งผลฮานอยกันจักหน่อยก่อนครับผลฮานอยมื้อวานฮานอยพิเศษออกหนึ่งเก้าเจ็ด ของเฮาก็มีเจ็ดเก้าเนาะเจาะตัวเจาะเฮา ล่างออกหนึ่งศูนย์ครับ ฮานอยพิเศษ ส่วนฮานอยปกติออกศูนย์สี่สองของเฮามีสองสี่เจาะให้ครับ ข้างล่างก็เป็นศูนย์ศูนย์ บ่แบ่งเลยศูนย์ศูนย์มาอีกแล้วศูนย์ศูนย์ ศูนย์นี่มาทุกมือเนาะ สุดยอดของศูนย์เลยครับ ส่วน วี ไอ พี ออกเก้าเจ็ดหนึ่งล่างออกสามหกของเฮามีเจ็ดหนึ่งอยู่แล้วครับมื้อนี้ก็ เข้าสามน้อยเลย แต่ทางช่องก็ขอแนะนำว่าถ้าแม่นเข้าแล้วน้อยแรกๆก็ให้เอาไว้ก่อนนะครับ ให้หยุดเอาไว้ก่อน สามบาทสองบาทก็ยังดีนะครับค่าป่นค่าน้ำพริกเนาะ บ่ต้องไปเล่นหลายครับ ถ้าเข้าแล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับแนวทางของทางช่องเนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะมาให้อีกบ่เพราะว่าเฮาก็คำนวณ ถ้ามันเข้าให้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าแม่น แนะนำก็คือหยุดหยุดให้เป็นนะครับเข้าแล้วก็พอครับ ไม่ต้องไปหลายน้อยเนาะ บ่สนับสนุนให้เล่นหลายน้อย ย่านมันดูดเงินเฮาคืนไปอะครับ ถ้าแม่นมันเข้าแล้วมันก็ดีครับดีทุก เข้า แต่จากนับจากสถิติก็เข้ามาหลายงวดเนาะเข้ามาหลายงวดแล้วแต่ผู้ใดมักตัวเลขทั้งช่องกดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจกันไปครับ ให้กำลังใจกันไปยาวๆรับชมเบิ่งกันไปครับ ถ้าผู้ใดถือตัวเลขทั้งช่องเฮาก็ขอแนะนำว่า ให้ทำบุญทำทานในเด้อครับใส่บาตร อีหยังก็ได้ครับเล็กๆน้อยๆเนาะทำบุญทำทานไปครับ เสริมดวงเสริม บารมีเสริมโชคลาภ การทำบุญมันก็ดีทุกอย่างแหละครับผม ใส่บาตรตอนเช้าก็ได้ครับ เงินจาก การเสี่ยงโชคเฮาก็ โอเคแล้วเนาะครับมันเข้าเนาะ มื้ออื่น เฮาก็เป็นแค่แนวทางนะครับยี่กีบวกล่าหุ้น มันก็มีตั้งหลายรอบเด้อครับเฮาก็บ่แน่เฮาก็บ่ได้ว่าแม่นเด้อครับมันก็เป็นแค่แนวทางแต่ละมื้อแต่ละมื้อเด้อครับ มื้อใดหลุดมื้อใดเข้า ไปแค่แนวทางนะครับมันมีตั้งหลายรอบเนาะเฮาก็การันตีบ่ได้ว่ามันจะมาเยอะมาหน่อยเนาะ ยี่กีบวกล่าหุ้นมื้ออื่นให้เด่นศูนย์กับสอง ศูนย์กับสองยี่กีบวกล่าหุ้นนะครับ วันจันทร์ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับผม แนวทางนะครับแนวทาง มันเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง มา มาต่อกันนะครับมื้อนี้มาต่อกันกับมื้ออื่น วันที่ยี่สิบเอ็ดฮานอยเฮา ยี่สิบเอ็ดกันยายน วันจันทร์มีทั้งหวยลาวบวกฮานอยไปในโตเลยนะครับตัวเลขของทางช่องเฮา ลาวบวกฮานอยสามฮานอยฮานอยพิเศษ วี ที ฮานอยปกติ ครับ เฮาก็ได้คำนวณมาแล้วครับ มื้ออื่น จัดไปครับถ้าผู้ใดมักแนวทาง มื้ออื่นเฮ็ดได้ สี่ให้ตัวเด่นตัวเด่นเฮามีสองตัวก็คือสี่กับสอง เฮ็ดได้สี่กับสองเด้อครับมื้ออื่นตัวเด่น สี่กับสองเนาะ สี่ให้ตัวเน้นตัวเน้นก็ยังว่าท่านได้ นานๆจะเข้าที่เด้อครับตัวเน้นตัวแดงเฮาตัวเน้น สี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง ตัวเน้นนะครับ สี่จับคู่มากก็จะมี สี่สอง สี่ห้า สี่แปด ให้ตัวกันของสี่คือ แปดสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปด ตัวนี้ตัวกันแปดสาม ตัวกันของสี่ให้แปดสามด้วยครับ แนวทางนะครับแนวทางเนาะ ก็อยากให้มันเข้าทุกมือนะครับผม คำนวณถ้ามักกะจัดไปครับฝากกดไลค์กดไลค์ถ้ามักในตัวเลขทั้งช่องกะกดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผม มามาต่อกันที่ อีกตัวหนึ่งก็คือสอง สองเด้อครับ สอง สอง สองจับคู่มากก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก ให้ตัวกันครับตัวกันของสอง หนึ่งศูนย์กับ หกสาม อีกครั้งหนึ่งครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก ตัวกันหนึ่งศูนย์แล้วก็ หกสาม สามตัวเมื่อวานนี่ก็เฉียดไปเนาะ ให้จับให้สี่เจ็ดหนึ่งมันออกเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้ามาเก้ามาทั้งสองน้อยเด้อครับมันออกตัวเดียวกันเลขสามตัวเนาะมือนี่ เฉียดไปจับสามตัว มา มาจับสามตัวกันอีกครับ ลาวบวกฮานอยจัดไปครับ แต่ผู้ใดมัก สามตัวครับ สามตัวก็จะมีเจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง ไอ้ แล้วก็สองสองศูนย์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งให้ เจ็ดสองหก นี่แหละครับผม แนวทางของทางช่องเฮาเฮาก็ได้คำนวณมาให้แล้วครับ ถ้าผู้ใดมักตัวเลขทั้งช่องกะ ฝากให้กำลังใจครับฝากให้กำลังใจ ฝากให้กำลังใจกะ เขามาชมเขามารับชม ฝากกดไลค์กดไลค์กดไลค์ถ้าผู้ใดมักแนวทางทั้งช่องนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดให้กำลังใจกันไปครับ ก็การดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมฝนตกลิ่นๆหน่อยๆกันนี่ก็เหมือนจะบ่สบายตัวห่อนน้อยๆครับเพิ่งจะอาบน้ำมาแล้วก็ลงคลิปครับก็จะได้จากลากันไปครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมรับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับผม